สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแปมลำเพลิน Official ค่ะ พี่น้อง อันกำลังอันแนวเฮาก็เป็นผู้หญิงเนาะเฮาก็มีโรคประจำตัวเนาะมันก็เป็นวันนั้นของเดือนเนาะเฮาก็ปวดท้อง แต่ว่าคุณพ่อเฮาก็ด้วยความเหงานะคะ โทรเอิ้นหนูมาลุ้นเลขค่ะพี่น้องค่ะโทรเอิ้นป๋อมแป๋มมาลุ้นเลขค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามีใครอยู่ตรงนั้นบ้างนะคะ
ทั้งโทษทั้งทัก
ทั้งโทรทั้งทักค่ะพี่น้อง มันเป็นเราสิถือเลขซะบ่มื้อนี้เบิ่งก่อนแล้วว่าสิออกแล้วว่าซั่นแล้วว่า
ว่าไงคะ
เฮ็ดเวียกแล้วแล้วกำลังจะกลับที่ไป
มาลุ้นเลข
มารุ่นเลขวิธีการ
มันมามันมา
บ่ได้ซื้อจะซื้อประมาณหนึ่งบ่ได้ซื้อ
ซื้อลอตเตอรี่สองใบ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่สองใบ
เอ้าซื้อสองร้อยก็ลุ้นน้ำหมูเก่าแล้ว
โอ้น้องสาวเบียร์ก็อยู่พี่น้อง
อยู่ครบแก่งเลยตอนนี้ โอ้โห
สอก็อยู่
แม่นุชก็อยู่ โอ้โหโกเปอร์ ลงไหม โอเค มันไม่เราจะถือเลขหมดแล้วคือโทษน้ำพ่อแต่ว่าดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปูดบ่เนาะปูด
เอา
เฮ้ยเม็ด
อุตส่าห์แต่งตัวมาแต่อยากห้องไปเล่น
เม็ด น้ำนุ่มออกหัน
บ่แม่นโคโลนถือเสีย
มา มากินนม
อีพอจาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่จับถ่วงเนาะสู
จักแมนบ่แมน
เก้า แปดเก้าหนึ่ง
สามตัวท้าย
เออมีแต่เก้าศูนย์พี่น้องเอ้ย
อันนี้ออก
แปดเก้าหนึ่งซอ
แม่สวัสดีค่ะ
อันนี้มันออกไปนี่
เลขท้าย
แปดเก้าหนึ่ง
เอาหนึ่งนี่บ่
บ่ได้ซื้อ แม่บ่ซื้อเลข
หายใจอิ่มๆพ่อให้ยิ้มใจอย่าเพิ่งซอกด้วยใจเย็น
บอกมึงนั่น
โอ้ที
บอกมึงหรือมึงซื้ออะไรกับกูอีก
ทุกข่อยซื้อลอตเตอรี่สองใบงวดนี้
ถ้าซื้อสิบใบมานี่
โอ้ยมันลดลงค่ะแต่ตะกี้งวดละร้อยใบเนาะ
รถแล้วเนาะ ผู้ปกครองได้สิถือเลขกูนั่งอยู่กูสอบได้สิถือ
สอบบ่ซื้อเลข
แล้วแม่ซื้อลอตเตอรี่แต่ไว้สิบใบ
แล้วถูกเมื่อกี้
เมื่อกี้นี่
เขามาปิดแผงเลยแปดใบ
มันมันจะนำรอดมันเนาะ
เออไม่ได้นั่นล่ะ
กล้องอีเบียคือในหน้าเจ้าขาวแต่กล้องหลาคือในหน้าเจ้าแหล่แท้
เบียร์น้ำมันขึ้นแหล่เถอะ
มันเป็นลำกล่องพอ
บอ
จริงๆไข่ขาว
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เออพยายามบอกก่อนพยายามก็ถึงลูกลุง
แลนตามสอได้จานบัน
ว่าเป็นทาง
เอาพี่น้องเอา
บอเลยขายสามตัวซื้อ
เออ
เลขท้ายสามตัว
บ่ได้รุ่นเด้แต่ว่าอันยับก่อน
บอกข่อยซ้ายตาสั่นผมบ่ค่อยเห็น
อ๋อโอ้เอาเอา
แต่ว่าเอาแหวนในทั้งเครื่องนี่มันคือจะ
ว่าสัตว์ไทยแบบเราบ่เห็นเลยไล่เลย
เอา
เอามันซ้ายตาบ่เห็นคือกันโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย ตัวเต็มมัว
มันยังเอ้ยอ้ายอยู่
หนึ่งสองสองโอ้ของสองหนึ่งศูนย์สองเนาะห้าหนึ่งสองสามตัวหลัง มีไหม
ไม่นะ
เฮ้ยห้าหนึ่งสอง
มีแต่ศูนย์ศูนย์ที่มันเหลืออยู่นี่ที่เหลือของเรา
ใช่ไหม โอ้ยหลุด
เว้ยกับหนึ่งสามเท่านั้นว่าแม่นบอก
หนึ่งสามสาม
ห้าหนึ่งสองจะบอกห้าหนึ่งสาม
บอก มาแล้วครับพี่น้องเอามา
นี่บอก
ฮะ
อันนี้บอกเลขล่างนี่บอก
แมน แมนเหล็กรางได้ป่ะเนี่ย
วี
รุ่นน้ำจะไม่ได้ซื้อ
มามา
ซื้อสองใบซ้ำนั่นล่ะพี่น้องคะขั้นมันออกตัวหนู้ได้หนูก็สิได้อยู่
เอาก็ทายหลายกล่องแต่สองเดียว
เอาเขาก็เตรียมหน้าที่สำคัญเนาะถ้าจะถือเลขเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ปวดขี้
หลาย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าย
เหมือนว่าลูกจะแห้ง
เฮ้ยต้องเฮ้ยแพ้
เดี๋ยว
เลยพอ
ถ้าพอถือกลับไปไกลๆหน่อยเด้อ
แต่ก่อนเราเป็นคนแบบนี้เด้
อย่าอย่า อย่าเอาสุยเลย
ตอนแรกว่าจะไปหาแม่แต๋วได้เดี๋ยวรุ่นเลขก่อนเขาจะไป
มาไปก่อน
แม่แต๋ว
เออคือข่างว่ะ อีเบียร์มันก็ทายแต่หนากูหลาย
ก็ไทยนะเจ้าต้นหลังเท่าๆไทยได้ไหมเนี่ย
เขากูบริแหลของมึงนี่เหรอ
เอามาทบสองอย่าบอกแห้งไหลาย
เอ้ยนี่ใช่ไหม
ใช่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 
เอาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
คันออกคันออกหกศูนย์หาหกหาศูนย์นะบอก
เจ้าพ่อในหมุน
ฮะ
คันออกหกหาศูนย์กันกัน
โอ้ยถือหมดประเทศแล้วเนาะ
มาถึงแต่ละก็พอนี่
มา
ถ้าศูนย์ศูนย์ก็กรี๊ดเลยเด้อ
แหละ
อะไรนะ
เบียร์ก้อนเหล็กสีออกตัวตัวแตกก่อนพอดี
ตดอีหลีแล้วตดมาแล้วรอบนึงนะเออยิ้มแล้ว
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์เฮ้ยถือหมดประเทศ
ห้าศูนย์หกอีก
เลขอุ้งอิง
อุ้ยเลข
อ้าวอ้าวกูกระถือ
กูกระเทือกเตี้ย
ห้าศูนย์
เขาได้ซื้ออุ้ยเราเราซื้อหาเจ็ด
ถืออยู่สามร้อยนี่ละ
ป้าด
ป้าถือหมดประเทศป้าเด็กอุ้งอิงแหมหกหาศูนย์อุ้ยขนลุก
เออเราลงมาเดี๋ยวนี้ก่อนหัวใจไป
หาศูนย์ป้าดกรีดทั่วทั่วโลกเลย
คุณพระ
โอ้ย
ป้าดสันอีหลี
ช่วงนี้ก็จะมีเยอะอยู่เด้เนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่เรา
มาถือสั้นตายแล้ว
หมายถึงว่าไอ้
มาถือแต่มาซักแล้ว
โอ้ยคนขี้ลูก
ป้าดคนคิงลุกเลขอุ้งอิงแหมหกห้าศูนย์
คนขี้ลูกอีหลีออกได้ยังไงออกอีกแล้ว
พอถึงอยู่สามร้อย
ป้าด ตายเดี๋ยวมันขึ้นแล้ว
ปาด
ถึงอีเลีย
เบิดคำสีเบ้า
ไหลสดจังหน่อยมือแรง
ตายตายกูไปแล้ว
เบิกแล้ว
ป้าดูใจสั่นคอยดีใจนะลูกสาว คนถือหลายไหม
หกห้าศูนย์เนาะเลขใบนั้น
เลิกเลย
ป้าดคนถือหลาย
หนาแดงเลย มาถึงเหล็กได้แต่มาหัวหนาแดง
หาศูนย์
ตาเอ
เลขอุ้งอิงออกอีหลีแหมนั่งไฮโซคนอีหลี
เออมันเป็นอะไรนะที่แบบ
กูไป
อีวานอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยเอาเดี๋ยว
หัวเด็กน้อย
โอ้กูไป
รอหลุดบน
มาอยู่เด็ก
รอหลุดบนกัน
โอ้ยยูทูบ
โอ้ย
ไปเบิ่งน้ำยายบ่แม่นยายถือบ่
เลขบ่เลขยูทูบถึงมาออก
โอ้
กูถือบอกว่า
เอา
เจ้าซื้อ
เออเจ้าสื่อบ่
มันมีเลขตัวเดียวห้าศูนย์
ถือ
เจ้าของ
แม่นบอก
โพด
ดีใจไปแล้วเมีย
เออยายถ้าฝันเห็นยูทูบเลขออกอีลิเลขของเรา
ห้าศูนย์หนึ่ง
นั่น ห้าศูนย์หนึ่ง
หมู่หมู่ว่าเราโซกันอยู่
ลืม ไม่ก็บอกอยู่ที่ว่าเราหัวพับ
มาอะไรลูกสาวมาเต็มเลยนี่เลขอุ้งอิง
เออใช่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 เออกับเลขเราไง
อุ้งอิงศูนย์
ห้า
ห้าศูนย์ไหม
หกศูนย์
โอ้หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เออ
ยูทูบจับมือหน่อย
โคตรถือทั่วโลก
คนที่
นี่ว่าแปลกับของก็เห็นคลิปลงวางเตียง ไม่ฝันเห็นยูทูบนี่
ไป
ว้าฉันสั่น
เลขสิออกแล้วอยู่แมนเบ้ากันอยู่
เออเออ
มันเย่เป็นตะยานหายเด้อเพื่อน
เอ้าคอยเห็นก่อนหมูเนาะโอ้ยได้ทุนคืนอยู่
มันเป็นอย่างอีในโทรศัพท์นี่แหละปากกา
ปาด
ปาดคอยขึ้นบ่สื่อจักสองร้อยคุณเลขบ่อันทำได้เลขอุ้งอิงบ่อ่านอ่านแต่เลขในหลวง
ซ่า
เออ
น้ำลานนั่นอัน
บ่อ่านคอยคอยซื้อบ่อ่าน
น้ำข่อยอันแล้ว
ถามแล้วเขาเจ้าส่งเลขอันมาเนาะสื่อสารหนู
ถืออยู่สองสองสองเจ้าสามเจ้าเจ้าละสองเจ้าละ
ลงเลยเลย
เดี๋ยวดูเลขยูทูบกันแต่ว่านี่
ร้อยนี่ละ เพราะว่าซื้อหนึ่งสี่กับศูนย์เก่าไรนึก
นี่ไม่เล่นก็เลยไม่ได้อะไร
พ่อการ
ว่ามันจะออก
เลย
ชัย
ศูนย์เก่าเนาะ
กูหลุนหลุนน้ำหัวใจไว้
พอ
ฮะ
หันใจยิ้มเราตกใจตกใจเรา
ปาด
ห้าศูนย์ลุงอิงทั่วโลก
เหลือข้างบน
ถ้าบอกมันจะออกบนอีกป่ะนี่
ถ้าดอกหกหาข้างบนน่ะบ่
หกหาบนอีก บุ้ยหมองอยู่ดอก
ปาดพี่น้อง
มีแต่คนดีใจในกลุ่มเต็มเลยนี่ดีใจดีใจ
อืม
เด้งมารัวๆเลย
กูสิไล่สดกูสิบเบาๆยังเหมือนแรงกูสินั่ง
หอยนั่งฟังผีดอกหอยทายฟังผุนหนาพยักกันแช่กันขาวเว้ย
ยังอยู่เลยค่ะประมาณโลหนึ่ง
ออกอีหลีเนาะ
ไอ้กินหน้าย่างแล้วพ่อลุง
แบ่งร้อยนี่ออกอีหลีซะเนาะ
ยาย เจ้า
เจ้าถือมาต่อเจ้าอยู่มาอุบอิบ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
คนลุกอะไรนะ
ไม่ไม่ถูกเจ้าจะได้บอกว่าหัน
เลขพ่อกันชัย
เอา
แมนยูที่
เลข
ขอบคุณ
บอกว่า
อุ๋งอิ๋ง
กำลังใจครับ
อุ๋งอิงเต็มเต็ม
มักหนึ่งหาแต่ว่าก็เติมศูนย์น่ะ
เออ เออศูนย์หนึ่งห้าบอกอยู่ตัว
ไปใส่
ตอนไปยูทูบก็หา.